คนไทยเรา มีครูบาอาจารย์ทางธรรมนี่มากมาย ในโลกตะวันตก ก็มี ครูบาอาจารย์อยู่ไม่น้อยนะ ที่เรียกว่าเป็นครุทางจิตวิญญาณ ครุนี่ก็คือครูนั่นเอง ที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็เช่นทะไลลามะ ติณทัน แล้วก็ท่านโกเอนกา ทั้งสามท่านนี้ก็เรียกว่า มีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นฝรั่งนี่มากมาย สองท่านหลังนี่ก็เสียชีวิตไปแล้ว เหลือแต่ทะไลลามะ แต่สังเกตนะว่าทั้งสามท่านเนี่ยเป็น ชาวเอเชีย ทะไลลามะนี่ก็เป็นชาวทิเบต ท่านติณทันก็ชาวเวียดนาม ท่านโกเอนกานี่ก็ เป็นชาวพม่า แต่ว่า เชื้อชาติอินเดีย แต่มีคนหนึ่งนะ ที่เป็นฝรั่ง แล้วก็ยังมีชีวิต นั้นก็ได้รับการยกย่องว่าเป็น คุรุทางจิตวิญญาณของฝรั่ง นั่นคือ เอ็กคาร์ท โทลเลอร์ เอ็กคาร์ท โทลเลอร์นี่ก็ตอนนี้ก็อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะ เป็นชาวเยอรมัน คนไทยแล้วไม่ค่อยรู้จัก ถึงแม้หนังสือของท่านนี้จะมีคนแปลเป็นภาษาไทย สองสามเล่มแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยม เพราะว่า อ่านยาก เข้าใจยาก ที่จริงถ้าปฏิบัติ เดี๋ยวว่าการเจริญสติก็ไม่ยากนะ แต่ว่าคนแปลเนี่ยถ้าไม่มีพื้นทางด้านการปฏิบัติธรรม แปลหนังสือของท่านเอ็ดขาดนี่ก็ คนอ่านก็เข้าใจยากไม่ว่าจะเป็น Power of Now หรือ The New Earth ที่เมืองนอกเนี่ยโอ้ยขายดิบขายดีพิมพ์ เป็นแสนเป็นอาจจะเป็นล้านแล้วก็ได้ คำสอนท่านนี้ก็ไม่ได้มีพิธีรีตรองอะไรนะ แล้วก็ไม่มีศัพท์แสงทางด้านบาลี เพราะท่านไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านพุทธศาสนา แต่บังเอิญสิ่งที่ค้นพบนี่มันมาตรง กับคำสอนของพุทธศาสนา แล้วก็ใกล้เคียงกับคำสอนของหลวงพ่อเทียนหลวงพ่อคำเขียนมาก อย่างที่ท่านบอกเนี่ย ความคิดของคุณเนี่ยไม่ใช่ตัวคุณ อย่าไปยึดมั่นสำคัญหมายว่าความคิดเป็นคุณ เป็นตัวคุณไม่ใช่ ฝรั่งนี่เขาให้ความสำคัญเรื่องความคิดมากนะ นักปราชญ์ฝรั่งคนหนึ่งชื่อเดคาร์ตเนี่ยเดคาร์ต มันพูดไปเลยนะว่า ฉันคิดนะ ฉันจึงมีอยู่นะ I think therefore I am แต่โทเลอร์บอกว่า ความคิดไม่ใช่เรา อันนี้ก็เป็นคำสอนคล้ายกับที่หลวงพ่อเทียนหลวงพ่อคำเขียนพูดนะที่จริง ครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อชาหลวงพ่อพุทธทาส ถ้าจะว่าไปคำสอนพระพุทธเจ้าก็ ชี้ไปที่ตรงนั้นแหละ ความคิด จิตใจไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา มีคำสอนสั้นๆหนึ่งนะของท่านเอ็ดคาร์ตนะ น่าสนใจนะบอกว่า เมื่อคุณไม่เชื่อทุกอย่างที่คุณคิดอีกต่อไป ก็เท่ากับว่าได้ออกจากความคิด และเห็นได้ชัดว่า คุณไม่ใช่ผู้คิด หมายความว่าผู้คิดไม่ใช่เรา ฝรั่งเนี่ยที่ ไม่ได้ปฏิบัติก็เข้าใจยากคนไทยก็เหมือนกันนะ แต่ถ้าเราปฏิบัติแบบหลวงพ่อเทียนหลวงพ่อเขียนนี่จะเข้าใจเลย เมื่อไม่เชื่อทุกอย่างที่คุณคิด แสดงว่าคุณออกจากความคิดแล้ว และจะเห็นชัดว่า ผู้คิดไม่ใช่คุณ หรือผู้อย่างนั้นคือไม่มีผู้คิดนั่นเอง ผู้คิดไม่ใช่เรา แต่เมื่อเราไปยึดว่าความคิดเป็นเราเป็นของเราเนี่ยจึงมีผู้คิด แล้วก็มีความสำคัญไม่หมายว่าความคิดเป็นของเรา พอสำคัญไม่หมายความคิดเป็นเราเป็นของเราก็หลงเชื่อความคิดทุกอย่าง แต่หลวงพ่อเทียนหลวงพ่อเขียนนี่ท่านสอนให้รู้จักทักท้วงความคิด หลวงพ่อคำเขียนนี่เคยสอนพระรูปหนึ่งนะ บอกว่า มันคิดแล้วคุณต้องทำตามความคิดทุกอย่างเหรอ ถ้าคุณทำตามความคิดทุกอย่างไม่แย่หรือ คำพูดนี้เปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตของพระรูปนั้นได้นะ พระรูปนั้นเนี่ยเป็นพระบวชใหม่ พี่ชายพามา ปฏิบัติกับหลวงพ่อ ตอนนั้นท่านก็ยังหนุ่มอยู่นะ พระใหม่สีหน้าก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ เหมือนกับว่าจำใจมาบวช พอมา อยู่กับหลวงพ่อคำเขียนนั่นก็ให้ปฏิบัติ ยกมือสร้างจังหวะเดินจงกรม เขาก็ทำนะแต่ว่าก็ทำแบบ ไม่ได้เต็มอกเต็มใจ ทำไม่ได้สองสามชั่วโมงก็มาหาหลวงพ่อบอกว่า มาขอสึกครับ ผมขอสึกครับ หลวงพ่อบอกว่าเนี่ยสึกไม่ได้ต้องไปปฏิบัติ เพราะว่าพี่ชายฝากฝังเอาไว้ แล้วนั้นกลับไปสักพักกลับมาอีก จะมาขอสึก เราบอกว่าเนี่ยผมรับปากพี่ชายว่าจะมาบวช แต่ไม่ได้รับปากว่าจะมาปฏิบัตินะครับ แต่หลวงพ่อดูอาการเขาแล้วเนี่ย สมควรจะไปปฏิบัติอย่างยิ่งก็ไล่กลับไป ปฏิบัติเดินจงกรมสักพักก็ไม่รู้ปฏิบัติจริงหรือเปล่านะ ตอนเย็นๆก็มาหาหลวงพ่อบอก ลบเล้าจะสึกให้ได้ หลวงพ่อเลยถามว่า อะไรทำให้ท่านมาหาผม เนี่ยคิดสักพัก ก็ตอบว่าความคิดครับ หลวงพ่อก็เลยพูดขึ้นมาว่าเนี่ย ถ้ามันคิดแล้วคุณตาม ตามความคิดทุกอย่างหรือ ถ้าคุณทำตามความคิดทุกอย่างคุณไม่แย่หรือ เราก็กลับไป ให้กลับไปดูความคิด เป็นว่าหลวงพ่อไม่สึกให้ แล้วก็ให้ไป ไปดูความคิด อย่าไปเชื่อความคิดทุกอย่าง ตอนเช้าทำวัด พระรูปนี้ก็เดินมาหาหลวงพ่อ ทีแรกหลวงพ่อคิดว่าเนี่ยจะมาสึกอีกแล้วมั้ง ที่ไหนได้มากราบหลวงพ่อบอกขอบคุณหลวงพ่อ ที่มาแนะนำให้เขาเนี่ยทักท้วงความคิด เขาบอกว่าเนี่ย เมื่อวานเนี่ย เขาคิดแต่จะว่า จะไปหาปืน จากที่ไหน เพื่อฆ่าคนสองคน ก็ไม่รู้ว่าเป็น ภรรยาหรือชู้ ก็คิดไปถึงขั้นว่ายิงเสร็จแล้วนี่จะเอาปืนไปทิ้งไว้ที่ไหน มันอยากจะไปฆ่าออกไปฆ่าคน แต่การที่หลวงพ่อนอกจาก ห้ามเขาไม่ให้สึกแล้วก็ยัง พูด เตือนว่าเนี่ย คนเราถ้าทำตามความคิดทุกอย่างไม่แย่หรือ มันคิดแล้วต้องต้องทำตามความคิด ทุกอย่างหรือ ทำให้เขาได้คิดขึ้นมา ว่า ขืนทำตามความคิดคือออกไป ยิงคนนี่ ชีวิตนี้คงแย่แน่ๆ ก็เลยเปลี่ยนใจ ไม่ทำตามความคิด แล้วก็เลยมาขอบคุณหลวงพ่อ สุดท้ายพระรูปนี้ก็บวชต่อแล้วก็บวชได้อีกหลายปี บวชยาวไปเลย เพราะรู้ว่าไอ้ความคิดเนี่ย เชื่อมันทุกอย่างไม่ได้ นั่นที่หลวงพ่อเขียนพูดเนี่ย มันคิดแล้วต้องทำตามความคิดทุกอย่างหรือ คนเราถ้าทำความทำตามความคิดทุกอย่างไม่แย่เลยเนี่ย มันก็คล้ายกับที่เอ็กขาดเขาบอกนะว่า เมื่อใดก็ตามที่ ไม่เชื่อ ทุกอย่างที่คิด เมื่อนั้นก็จะออกจากความคิดแล้วก็ เห็นชัดเลยนะว่า ผู้คิดไม่ใช่เรา ให้การปฏิบัติที่เราทำมาเนี่ยก็เพื่อให้ เราเนี่ย เห็นความคิด แต่จะเห็นความคิดได้มันต้องออกจากความคิดนะ แต่การออกจากความคิดก็ทำให้เห็นความคิด ถ้าเราเห็นความคิดเนี่ยเราก็ จะรู้ว่า ความคิดใดนะที่ ควรทำตาม ความคิดใดที่ ไม่ควรสนใจ มันก็ทำให้เราเป็นอิสระจากความคิดไม่ได้ทำตามความคิดทุกอย่าง เพียงแต่ว่าสิ่งที่หลวงพ่อเขียนหลวงพ่อเทียนพูดเนี่ย ก็เหมือนกับที่เอ็ดขาดพูดนะเพียงแต่ว่าเอ็ดขาดนี่เขาไม่มีวิธีการ ปฏิบัติ เขาเพียงแต่พูดจาก สิ่งที่เขาได้เห็น ภาวะด้านในที่ประจักษ์กับเขา แต่เขาไม่มีสำนักเขาไม่มีวิธีการ ให้กับ ผู้สนใจนะแต่เราโชคดีนะที่หลวงพ่อเทียนหลวงพ่อเขียนนี่ท่านมีวิธีการ นะนั่นคือการเดินจงกรม แล้วก็แนะนำว่าให้เดินด้วยความรู้สึกตัว บอกด้วยว่าเนี่ยให้รู้กายก่อน เพราะว่าถ้า มันมารู้กายเนี่ย มันก็จะทำให้ จิตเนี่ยปล่อยวางความคิดได้ เพราะระหว่างที่เราเดินเนี่ยมันจะมีความคิดผุดขึ้นมามากมาย แล้วก็ด้วยความเคยชิน จิตมันก็จะไปยึดความคิดว่าเป็นเราเป็นของเรา หรือผู้อย่างคือหลงเข้าไปในความคิด แล้วก็ถูกความคิดมันปั่นหัว เกิดอารมณ์ตามมา แต่ถ้าเรา จับหลักให้ได้ว่าเออ กลับมารู้สึกตัว กลับมารู้กายที่เคลื่อนไหว เดินก็ให้รู้ว่าเดินยกมือก็ให้รู้ว่ายกมือ ไอ้ความรู้กายเนี่ยหรือความรู้สึกทางกายมันจะไปสะกิด หรือดึงจิตออกมาจากความคิด จิตพอกลับมารู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับเนื้อกับตัวมันก็เกิดความรู้สึกตัว แล้วมันก็เห็นความคิดที่เพิ่งคิดหลัดๆนะ อาการเห็นความคิดเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อจิตเนี่ยออกจากความคิดมาอยู่กับกาย เมื่อจิตมาอยู่กับ เนื้อกับตัวก็เห็นความคิดที่เพิ่งคิดไปหลัดๆ อันนี้ก็เรียกว่าเกิดการเห็นความคิดแล้วก็ สามารถออกจากความคิดได้ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ เชื่อว่าหลายคนไม่เคยเจอ แต่จะเจอก็เนี่ยก็จากการมาปฏิบัติแบบนี้แหละ ซึ่งก็อย่างที่ว่านะเราโชคดีนะที่ มีวิธีการ ที่จะออกจากความคิด แล้วก็เห็นความคิด เดี๋ยวเอกขานี่เขาไม่ได้ให้ แนวทางการปฏิบัติ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเขา เข้าถึงภาวะที่ว่านี้ได้อย่างไร อันนี้น่าสนใจมาก ตอนที่เขาอายุประมาณยี่สิบเก้าเนี่ยเขาเป็นโรคซึมเศร้าอย่างหนักนะ ซึมเศร้าอย่างหนักจนกระทั่ง ชิงชังคนทั้งโลก และเกลียดตัวเองมาก เขาเล่าว่าคืนนึงเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขารู้สึก แปลกแยกกับทุกสิ่ง ชิงชังโลกทั้งโลก แล้วก็เกลียดชังตัวเอง ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม ทนอยู่กับตัวเองไม่ได้ ความรู้สึกมันรุนแรงมาก ฉันทนอยู่กับตัวเองไม่ได้แล้ว ฉันทนไม่ได้แล้ว แต่ชั่วขณะหนึ่งนะ เข้ามาฉุกคิดนะ เอ๊ะ ความคิดที่ว่าฉันทนอยู่กับตัวเองไม่ได้เนี่ย มันแปลว่ามีฉันสองตัวนะ ฉันอันหนึ่งคือฉันที่ทนไม่ได้ กับอีกตัวหนึ่งคือ ฉัน ที่มันทุกข์ จนอยู่กับมันไม่ได้ เดี๋ยวก็สงสัยฉันมันมีสองฉันได้ยังไง มันต้องมีฉันเดียวเลย มันเกิดความระแวงสงสัยไอ้ ไอ้ตัวตนที่เป็นทุกข์ที่บอกฉันเป็นทุกข์เหลือเกิน แล้วก็จู่ๆเนี่ยจิตเขาก็ดิ่งลงไปในความว่าง แล้วพอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ย ก็รู้สึกสดใสมากเลย รู้สึกเบาสบาย อาการซึมเศร้าอาการชิงชังโลก เกลียดชังตัวเองไม่อยากอยู่นี่มันหายไปเลย มันมีแต่ความรู้สึก สดชื่นทุกวัน ทุกวันนี่มี ความหมาย เขาบอกใช้เวลาหลายปีจนกระทั่งมันนึกได้ มาเข้าใจว่าทำไม หรือเกิดอะไรขึ้นกับเขาในคืนนั้น สิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้บอกว่าโอ้เนี่ย ไอ้ตอนที่เขาทุกข์มากเหลือเกินเนี่ยมันจิตเนี่ยมัน ละความยึดติดถือมั่นในตัวตนที่อมทุกข์อย่างแรง และตัวตนที่อมทุกข์เนี่ยมันก็เป็นการปรุงแต่งของจิต พอจิตละความยึดติดถือมั่นในตัวตนที่อมทุกข์ได้นี่ ไอ้ตัวตนนั่นก็พังพินาศไปเลย มันเหมือนกับ ตุ๊กตาลมนะที่มันอยู่ได้เพราะ เครื่องปั๊มลมนะพอ ถอดเครื่องปั๊มลมออกตุ๊กตาลมก็แฟบ หรือเพื่อนคือพอ ไม่ยึดติดถือมั่นในตัวตน ที่เป็นทุกข์ ไอ้ตัวตนนั้นก็อยู่ไม่ได้ เขาเข้าถึงภาวะที่ไร้ตัวตน แล้วเข้าถึงภาวะที่ว่า เห็นชัดเลยความคิดไม่ใช่เรา ดังนั้นมันคิดอารมณ์ก็ไม่ใช่เราเพราะฉะนั้น มันจะคิดอะไรอารมณ์มันจะเป็นอารมณ์อะไรก็ ก็ไม่มีอิทธิพลต่อจิตใจ และนี่ที่ทำให้เขาสรุปว่า ความคิดและอารมณ์นี่มัน เชื่อถือไม่ได้ จะไปเชื่อทุกความคิด หรือทุกอย่างที่คิดเนี่ยไม่ได้เลย พอลึกๆไอ้ทุกความคิดนี่ก็ไม่ใช่เรา แต่ที่เราไปเชื่อทุกความคิดเนี่ยเพราะไปหลงยึดว่ามันเป็นเราเป็นของเรา พอมีความคิดไปยึดเข้าก็ ไม่ใช่มีแค่ความคิดเป็นของเราแต่ว่ามีผู้คิดด้วย พอมีอารมณ์เกิดขึ้นไปยึดว่าความโกรธเป็นเรา ก็มีผู้โกรธเกิดขึ้น แต่ว่าประสบการณ์ หรือสัจธรรมที่เขาที่เห็นเนี่ยมันทำให้เขาเห็นว่า ไอ้ความคิดอารมณ์ไม่ใช่เราเพราะนั้นมันเกิดขึ้นก็ช่างมัน ไม่ สามารถมีอิทธิพลต่อจิตใจเขาได้ น่าสนใจนะที่เขาพบสัจธรรมเนี่ยจากความทุกข์ ความทุกข์ที่มันสาหัสมากนะ แต่ความทุกข์ที่มันสาหัสนี่มันทำให้ มันเป็นแรงผลักดันทำให้จิตเนี่ยปล่อยวางได้ เหมือนถ้าเราหยิบถ่านที่มันร้อนเนี่ย แต่ก่อนไม่คิดมันร้อนนะแต่พอรู้ว่ามันร้อนเนี่ยมันวางเลย อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ความคิดนะ หรืออารมณ์ที่มัน เจ็บปวดทุกข์ทรมาน ไอ้กายที่ทุกข์ก็เหมือนกันนะ ความทุกข์เนี่ย ที่เกิดขึ้นกับกายมากๆนี่มันก็ทำให้ พระอรหันต์ มีพระบางท่านนี่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้อย่างพระติสสะเนี่ย ป่วยด้วยโรคที่ เรียกว่าสังคมรังเกียจเพราะว่าร่างกายท่านมีแผลผุพองเต็มตัว เป็นฝีเม็ดใหญ่ๆ ทั้งเนื้อทั้งตัวแล้วฝีมันก็แตก หนองไหลส่งกลิ่นเหม็น พระที่ ดูแลไม่ไหว ทิ้งไปเลยนะ ทิ้งพระติพระติสสะให้นอนจมอุจจาระปัสสาวะแล้ว และ หนองที่ไหลเยิ้ม พระเจ้านี่พอทราบก็มา มาพยาบาลมาดูแล เอา จีวร ที่เปื้อนเลือดเปื้อนหนอง เปื้อนอุจจาระปัสสาวะนี่ไปซัก ซักแล้วก็ตาก แล้วก็ดูแลพยาบาลท่านตามกำลัง ทำให้ รู้สึกสุขสบาย แต่ว่าการท่านหนักมากนะตอนที่ท่านใกล้จะตายเนี่ย พระเจ้าก็ตรัสเป็นคาถา น้อมใจท่านให้ระลึกถึงความจริงของร่างกายเนี่ยว่า บอกร่างกายนี่ไม่เที่ยงหนอ เมื่อวิญญาณจากร่าง และผู้คนละทิ้ง ร่างนี้ก็จะนอนทับซึ่งแผ่นดิน เหมือนท่อนไม้หาประโยชน์ไม่ได้ คือเชื่อเห็นโทษของร่างกายเนี่ย พระติสสะนี่ท่านกำลังปวด มีทุกขเวทนาบีบคั้นแรงกล้า พระพุทธเจ้า มาตรัสเช่นนี้เนี่ยก็เห็นเลยนะว่าร่างกายนี่มันเป็นทุกข์มาก เป็นตัวทุกข์ล้วนๆเลย พอเป็นตัวทุกข์ล้วนๆนี่ก็ ไม่น่ายึดถือแล้ว จิตวางเลยนะจิตที่เคยยึดร่างกายนี้ว่าเป็นเราเป็นของเรามันวางเลย เพราะเห็นชัดนะมันไม่น่ายึดถือพอจิตวางจิตก็หลุดพ้นเลย พระติสสะนี่สิ้นลมขณะที่สิ้นกิเลสไปพร้อมๆกันเรียกว่าสมาสีสี นี่เราพอเจอความทุกข์อย่างแรงกล้าทำให้จิตหลุดพ้น เรื่องราวของท่านติสสะกับเอคขาดทอลเล่ก็ชี้นะความทุกข์เนี่ยมันก็สามารถจะเป็นตัวผลักดันให้จิต พ้นทุกข์ได้ เมื่อเห็นว่า ไอ้ที่ยึดเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่น่ายึดถือมันเป็นทุกข์มากเลย ตัวตนที่เป็นทุกข์ ต่อเมื่อวาง มันถึงจะหายทุกข์ ร่างกายที่เคยทุกข์มากๆเนี่ยมันทำให้รู้ว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่ สิ่งที่น่ายึดถือ พอวางได้นี่จิตหลุดพ้นเลย อันนี้คล้ายๆกับเรื่องราวของอาจารย์กำพลนะ พิการตั้งแต่คอลงมาตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ สิบห้า สิบหกปีได้ที่พิการ เหมือนกับเราวันตาย ช่วยตัวเองไม่ได้ต้องมีคนมาป้อนข้าวให้ เช็ดเนื้อเช็ดตัว จัดการเรื่องอุจจาระปัสสาวะให้ เป็นชีวิตที่ ไม่มีอนาคตเหมือนกับเราวันตาย แต่พอได้ปฏิบัติกับหลวงพ่อคำเขียนเนี่ยหลวงพ่อเขียนท่านแนะนำให้ ถ้ายกมือสร้างจังหวะไม่ได้ก็พลิกมือไปพลิกมือมาก็แล้วกัน ให้เห็นว่ามือที่พลิกเนี่ยเป็นรูปไอ้ที่คิดเวลาพลิกเนี่ยมันคือนาม มันไม่มีเราที่พลิกมันไม่มีเราที่คิดมันมีแต่รูปที่พลิกที่พลิกมันมีแต่รูปที่ มันมีแต่นามที่คิด พอเห็นพิจารณาไปเรื่อยๆเนี่ย เห็นชัดเลยนะว่าที่พิการเนี่ยคือ ร่างกาย มันไม่มีเรามันไม่มีผู้พิการมันไม่มีเราที่พิการ มันมีแต่รูปที่พิการ นั่นบอกจิตนี่เราจากความทุกข์เลย ยังพิการ ต่อไป แต่เป็นใจที่พิการไม่มีเราไม่มีกูผู้พิการ ก็แม้ว่า ยังพิการต่อไปแต่ว่าใจไม่ทุกข์แล้ว เพราะเห็นได้ชัดว่าที่พิการนี่คือรูปนะไม่ใช่เรา ในการเห็นว่ารูป และนามไม่ใช่เราเนี่ยสำคัญมากนะ ไอ้ขานี่เขาเห็นเลยนะว่าไอ้นามนี่ไม่ใช่เราความคิดไม่ใช่เรา อาจารย์กพลเห็นนะว่า รูปนี่ไม่ใช่เรา ก็ออกจากความทุกข์ได้ การปฏิบัติที่เราทำเนี่ยนะ จริงๆมันก็เป็นแค่มันก็คือวิถีที่จะพาเราให้เห็นนะว่า รูปไม่ใช่เรานามไม่ใช่เราแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ให้เห็นก่อนนะว่า ความคิดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่เรา ต่อเมื่อเห็นว่าความคิดไม่ใช่เราเนี่ย จึงจะสามารถเป็นอิสระจากความคิดได้ หลายคนบอกว่าเนี่ยพอเห็นความคิดไม่ใช่เราเนี่ย ก็เลยไม่หลงเชื่อทุกความคิดที่ เกิดขึ้นในหัว ไม่เชื่อทุกอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นว่าจะเป็นโลภะโทสะ แต่ไอ้ขาดเขามองอีกแง่หนึ่งว่าเนี่ยถ้า ไม่เชื่อทุกอย่างที่คิดเมื่อไหร่ก็จะออกจากความคิด หลายคนเนี่ยออกจากความคิดก่อนจึงรู้ว่าความคิดไม่น่าเชื่อถือ หรือรู้จักทักท้วงความคิด มันก็ทำได้ทั้งสองวิธีนะ คือพอไม่เชื่อความคิดแล้วเนี่ยมันก็ ทำให้จิตออกจากความคิดได้ หรือพอปฏิบัติจนจิตออกจากความคิดได้ มันก็เห็นนะความคิด ไม่น่ายึดถือหรือว่า ไม่น่าเชื่อถือไปทุกเรื่องไป ไม่ใช่ว่าทุกเรื่องนะที่ไม่น่ายึดถือนะแต่หมายความว่า ไม่ใช่เชื่อมัน หรือยึดถือมัน ตะพึดตะพือทุกเรื่องแต่หมายความว่า เราจะมีการใคร่ครวญนะความคิดใดที่มัน มันดีน่าทำน่าปฏิบัติ แต่ความคิดใดที่ มันพาเราเข้ารกเข้าพงก็ไม่ทำ แต่ลองที่เราปฏิบัติเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องแยกแยะขนาดนั้นนะ มีคิดอะไรก็วางให้หมดคิดอะไรก็วางให้หมด หรือถ้าวางไม่ได้ก็กลับมาอยู่ที่กายกลับมารู้กาย กลับมารู้ ว่ามือเคลื่อนไหว เท้ากำลังเดินตัวขยับ นี่เรารู้กายก่อน การรู้กายช่วยทำให้ ออกจากความคิดได้ และพอออกจากความคิดมันก็จะรู้ความคิดเรียกว่ารู้ใจ เพราะนั้นเนี่ย ในการปฏิบัติเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก เริ่มต้นจากการที่มารู้กายบ่อยๆ มันจะคิดอะไรก็ตามไม่ลืมกาย กลับมาที่กายกลับมารู้ว่ากำลังเดิน มารู้ว่ากำลังยกมือ แค่นั้นแหละมันก็ออกจากความคิดแล้ว และทำไปนานๆก็จะเห็นความคิดและทำไปนานๆก็จะรู้ว่า มันไม่ใช่ความคิดทุกเรื่องที่ต้องเชื่อ ก็จะสามารถ ไม่เชื่อทุกความคิดที่เกิดขึ้นได้ และสุดท้ายก็จะรู้ว่า ไม่มีผู้คิดนะ ต่อไปก็จะไม่มีผู้โกรธไม่มีผู้เจ็บด้วย